แล้วสูตรนี้นะคะบอกเลยว่า เหมือน feel แบบพริกเกลือเนี่ยโอ้ยมันก็จะ ตัวเองก็มันปังจริงสูตรนี้ดูอุ้ยขาวขึ้นเลยฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็ขอเข้าเรื่องเลยละกันนะคะวันนี้เขาจะมาแชร์สูตรสครับนะคะที่ผสมเองนะคะที่จะให้แบบว่าเน้นความเนียนความขาวโดยเฉพาะได้ผลจริงนะคะขาวจริงเนียนจริงใสจริงมาแชร์แบบให้ทุกคนนะคะเป็นงานแบบ DIY แบบไม่อุ๊บเลยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็มีตัวครีมอาบน้ำธนาคารนะคะเกลือฮิมาลายันแล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวนะคะเดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะว่า3ตัวนี้มันดียังไงอย่างละเอียดเลยตัวแรกนะคะตัวครีมอาบน้ำธนาคาทำไมจะต้องเป็นธนาคาใช่ไหมคะตัวนี้นะคะ The Leaf White and Smooth Serum Shower Cream มันเข้มข้นมากอันนี้ของเขาก็บอกเลยนะคะว่าเป็นสูตรเซรั่มเข้มข้น 2 in 1 เนาะส่วนผสมสารสกัดเขาก็จะมีบอกอย่างชัดเจนนะคะคือตัวนี้เนื้อครีมข้นมากเราสามารถเอามาพอกทิ้งไว้ได้เลยแต่เราหาทำโดยการเอามาทำสครับมา DIY นะในตัวครีมอาบน้ำนะคะสารสกัดหลักๆของเขาเลยก็จะมีตัวธนาคาซึ่งทุกคนน่าจะขึ้นชื่อรู้อยู่แล้วแหละว่าของเขาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความขาวเน้นขาวแล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งก็จะช่วยให้เนียนนุ่มโดยที่เราไม่ต้องหาน้ำผึ้งมาผสมให้อุปกรณ์มันเยอะไปกว่านี้นะคะก็คือมีในนี้เลยอีกอันนึงนะคะของเขาก็คือจะมีก็คือน้ำแร่ให้ผิวเนี่ยสดชื่นคือตัวเนี้ยใช้อาบน้ำปกติก็คือชอบมากก็เลยหามาทำสครับเพิ่มสรุปก็คือปังกว่าเดิมตัวต่อมานะคะก็คือเป็นเกลือฮิมาลายันทำไมเขาถึงเลือกใช้เกลือฮิมาลายันคือจริงๆอ่ะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่เขาเลือกที่มันเป็นแบบถุงๆแบบนี้เพราะว่ามันมีซีลปิดสนิทนะคะแล้วก็เวลาเปียกน้ำเนี่ยซองของเขาอ่ะยังสวยอยู่ก็คือมันไม่ได้ลอกอ่ะที่เขาเลือกเกลือฮิมาลายันนะคะเพราะว่ามันบริสุทธิ์กว่าเกลืออื่นเขาบอกว่ามันบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งปนเปื้อนแค่นั้นเลยถ้าใครไม่มีนะคะก็สามารถใช้เกลือแบบเม็ดละเอียดแบบอื่นได้เลยต่อไปก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะตัวนี้ไม่มีเหตุผลนะคะใส่เพราะว่าชอบรู้สึกว่าน้ำมันมะพร้าวอ่ะใส่แล้วมันต้องดีตัวนี้นะคะใส่นิดนึงพอหรือว่าใครจะใช้เป็นแบบน้ำมันมะกอกหรือว่าเป็น baby oil ก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นการแบบล้างแล้วผิวยังนุ่มกว่าตัวอื่นๆก็คือจะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มผสมให้ดูกันนะคะสิ่งที่เขาจะผสมให้ดูเนี่ยจะเป็นการใช้ต่อครั้งก็คือใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งใช้ครั้งเดียวแล้วหมดไม่เก็บนะคะเพราะว่าไว้อาบน้ำแล้วเราทำใหม่ไม่ได้ยากมากเดี๋ยวเราจะเอาเกลือนะคะประมาณ 3-4 ช้อนนะคะถ้าสครับแขนขาเนาะบังหน้าเขาเนี่ยตอนนี้ อันนี้เราใส่เกลือไป4ช้อนนะคะเดี๋ยวเรามาผสมน้ำมันกันอันนี้เดี๋ยวเราใส่ไป1ช้อนนะคะ พอเราคนๆไปนะคะเราจะได้เนื้อที่หยาบมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปผสมกับตัวครีมอาบน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เราจะได้ประมาณนี้ เหมือน feel แบบพริกเกลือ
อืมอืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาตามด้วยสบู่อาบน้ำเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเขาจะปั๊มไปประมาณ15ปั๊มนะคะเราจะใช้เยอะนิดนึงเพราะว่าทั้งแขนแล้วก็ขาเลยเนาะ นี่ทุกคนจากพริกเกลือเมื่อกี้นะคะตอนนี้ก็กลายเป็นสมูทตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เห็นเป็นเนื้อแบบนี้นะคะแต่ว่าเวลาเราเอาไปถูผิวแล้วก็แตะน้ำนิดนึงเนี่ยมันจะลื่นแล้วก็แบบใช้นิดเดียวก็คือจะลื่นไปเลยหรือถ้าใครชอบแบบเปียกๆนะคะก็สามารถผสมอัตราส่วนที่มากกว่านี้ได้แต่สำหรับเขาก็คือแบบเนี้ยกำลังดีมาเดี๋ยวจะมาขัดให้ดูกันนะคะเดี๋ยวขอยืมมือสรันนิดนึงมาอันนี้ให้สรันเอาผิวไปจุ่มน้ำมานิดหน่อยนะคะเราก็จะป้ายสครับไปเลยมดเอาประมาณนี้นะนี่เราไม่ได้อยู่ในห้องน้ำนะทุกคน โอเคเสร็จแล้วเราก็จะถูเลยนะคะเนี่ยโอ้ยมันก็จะนุ่มๆไงนุ่มปะ
นุ่มนุ่มนุ่มมาก คือมันไม่เจ็บผิวอ่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเราไม่เน้นบาดผิวนะคะซึ่งเขาตอนนี้ท้องอยู่ก็ใช้สครับอันนี้แหละขัดได้ไม่ได้ไปซื้อแบบใหม่เพราะถ้าบาดเกินอะหรือว่า มันเม็ดใหญ่เกินไปนะคะมันจะทำให้เกิดการแตกลายได้นะคะเพื่อนๆนี่ก็ขัดขัดขัดไปที่เขาชอบอัตราส่วนนี้มากที่สุดเพราะว่าเกลือมันไม่เยอะเกินนะคะถ้าเกลือมันเยอะเกินก็นั่นแหละอย่างที่บอกมันจะบาดผิวได้เนาะสูตรนี้นะคะบอกเลยว่าขัดแล้วนะคะจะรู้สึกเหมือนได้ผิวเกิดใหม่เรียกได้ว่าอย่างนั้นดีมากๆคือหลังจากใช้เนี่ยก็ไม่เคยรู้สึกผิวแห้งแบบแห้งกร้านอีกเลยอันนี้แนะนำให้ขัดแค่ประมาณ2ครั้งครั้ง2ครั้งต่ออาทิตย์นะคะไม่งั้นผิวจะบางแล้วก็มันจะไวต่อแสงเนาะมันจะแบบทำให้ผิวแบบไหม้ได้ค่ะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปล้างเลยนะคะคือถ้าสมมติว่าเราใช้ตัวธนาคารที่เป็นผงอะผิวมันจะเหลืองแล้วมันจะออกไปใช้ชีวิตต่อไม่ได้นะคะเขาก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นตัวครีมอาบน้ำแทนนะคะเพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยออกมาเหมือนกันนะ
ขาวขึ้นไหม
ดูอุ้ยขาวขึ้นเลย
อันนี้ล้างมาให้ดูสองข้าง
<laughs> อันนี้ขัดนะคะอันนี้ไม่ได้ขัดนะอันนี้ขัดอันนี้ไม่ขัด
ถูให้ดูดิว่าไม่ได้มีครีมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้พอกบีบี <laughs> ตัวเองก็แล้วสูตรนี้นะคะบอกเลยว่าหอมมากกลิ่นเนี่ยจะติดผิวนะคะนานเลยแหละก็คือเวลาใส่เสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าตัวหอมอยู่เป็นยังไงคือง่ายมากง่ายมากๆแล้วงบก็คือถูกมากทุกคนก็คือใครพลาดสูตรนี้ไปก็คือ sorry นะจ๊ะ จริงๆเดี๋ยวไว้จะทดลองกับน้ำตาลกาแฟที่เขาชอบทำกันเนาะส่วนในเรื่องการบำรุงผิวขั้นต่อไปนะคะจะบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะโลชั่นเซรั่มทาตัวหรืออะไรหลังจากนี้มาร์กเอยอะไรเอยดีหมดทุกยี่ห้อเพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้เปิดผิวอะแล้วก็พอใส่ครีมใส่โลชั่นทาอะไรมามันก็เลยผลลัพธ์มันก็เลยดีไปหมดเลยนะคะนั่นแหละอยากให้ทุกคนลองดูนะมันปังจริงสูตรนี้นั่นแหละทุกคนถ้าชอบให้ทำ DIY อย่างเงี้ยนะคะก็บอกมาได้จริงๆยังมีอีกหลายทริคในหลายๆเรื่องโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วผู้ซ้ำปะวะ
ไม่ได้
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย